วิเคราะห์ตัวการินเขียนมาเป็น biography ก็คือว่าอดีตการินเป็นยังไงยังไงคิดว่าความมุ่งหวังในใจเขาคืออะไร สิ่งที่เราวิเคราะห์เองด้วยก็ได้นะอย่างเช่นแบบว่าทำไมมันถึงเป็นคนแบบนี้หรืออะไรเงี้ยจากการอ่านการ์ตูนสี่เล่ม
ติดหวัดกันหรือเปล่า
อันนั้นที่หนึ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่พี่อยากให้ลองวิเคราะห์ดู คือลองเขียน biography เหมือนกัน แต่เป็นของพวกเรา คือก่อนที่จะเล่นเป็นคนอื่นได้เนี่ย เราควรจะรู้จักตัวเองก่อน ว่าจริงๆเรามันเป็นคนประเภทไหนยังไง แล้วเราก็ใช้วิธีคิดแบบตัวที่เรารู้จักเนี่ย เพราะว่าพี่เชื่อว่าคนทุกคนน่ะเทมอาร์ตหรือว่าพวกพี่เองก็แล้วแต่ที่มันมาเป็นอย่างนี้ได้เนี่ย มันก็มีผลจากอดีต เพราะงั้นเราลองสรุปความมันออกมาชัดๆ เป็นสักประมาณครึ่งหน้าหรือหนึ่งหน้ากระดาษ แล้วเรามาเล่ากันฟัง แต่พอหลังจากสรุปความเป็นหน้ากระดาษของทั้งสองอันนะหนึ่งหน้ากระดาษ ลองหาคำสรุป สั้นๆน่ะสักสองสามประโยคว่าเราเป็นคนยังไงและการเรียนเป็นคนยังไง นี่คือการบ้านแล้ววันที่6ใช่ไหมฮะตามตารางตอนนี้6อยู่ป่ะ
อืมวันนี้หก
ที่คุยกับ ไม่ใช่วันศุกร์ป่ะ
ใช่วันศุกร์
วันศุกร์เราเจอกันอีกทีเดี๋ยวพี่ปุ้ยจะโทรบอกสถานที่ ว่าไปตรงไหนนะครับโอเคขอบคุณมากทั้งสองคนขอบคุณครับขอบคุณครับยินดีได้ร่วมงานกัน
ผมสวัสดีครับผมว่าครับ